我大家好 คลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายแล้วครับ รบกวนเพื่อนๆเป็นครั้งคลิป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 สุดท้ายนะครับ กินจิกสีปอยหวยจากโง่ตรงชิวจ่อยคือป้ายหวยเนี่ยคือวันไหว้พระจันทร์นะครับ ก็นั่งหนึ่งขีจิกนี้ข้าวไปอุกโจ้ ไปเหล่าเอี้ย อ่าแล้วก็ จิกแม่กัวอยู่ไปหวยเนี่ยคือกลางคืนก็จะไหว้พระจันทร์ ตอนนี้ผมไม่ได้ไหว้พระจันทร์กลางคืนก็คือ เชิญเพื่อนๆช่วงบ่ายช่วงค่ำนี้แหละเชิญเพื่อนๆมา เสียเจ้าสิงอิ๋วแก ไปไปแย่จ่อเอี้ย หรือเทพปริทันแล้วครับ เทพปริทันก็จะต้องเตรียมมีดเตรียมวิชามาด้วย อันนี้ก็พอดีไปสั่งมาไม่เยอะสั่งมา ซาบีสามรส ที่ชอบกินแค่นั้นเองอันนี้เป็นรส ไส้โงยิงนะโงยิงก็คือ ธัญพืชห้าชนิด นะครับ อันนี้หน้าตาพิมพ์คนละพิมพ์ตัวนี้จะเป็น อิ๋วมัว อิ๋วมัวก็คือพวกงาดำ อันนี้อีกพิมพ์หนึ่งตัวนี้เป็น อ่างเต่า ก็คืออ่างเต่าก็คือถั่วแดง ก็ได้สามรส ทุเรียนไม่ชอบกินก็เลยไม่สั่งมานะครับก็ ขอเชิญเพื่อนๆมากินเป็น ขนมเปี๊ยะทิพย์แล้วครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น ผมไหว้แล้วก็ขอให้ ให้พระให้เจ้า นะเปลี่ยนไปเป็นโอสถ เป็นขนมอันนี้เป็นยา เป็นโอสถทิพย์ดังนั้นเพื่อนๆกินโอสถทิพย์ไปแล้วกันนะครับใครที่ไม่สบายมีโรคภายในก็ขอให้กินแล้วขอให้หายมีสุขภาพแข็งแรงจากนี้ไปเป็น เป็นหนุ่มหนุ่มหล่อสาวสวยตลอดกาลเป็นหนุ่มสาวพันปีนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนได้สมความปรารถนาสมหวังทุกๆคน กินมาดีดังอูไปหวยเนี่ยว่าหลุยหรือเพราะก็เสียแล้วเกี้ยอะไรจะปังไหลโหโทษคืนคืนนี้ก็อยากจะรบกวนเพื่อนๆ ที่มีไหว้คืนนะไหว้พระจันทร์ก็ถ่ายรูปสวยๆมาให้ชมหน่อยส่งมาในห้องนี้นะครับ จริงไหมบอกหรอโหคืนนี้ไม่มีฝนตกแน่นอนผมได้ บอกได้ขอให้ หนุ่มพรหมจรรย์ปักตะไคร้แล้วขอว่าคืนนี้ไม่มีฝนให้ไหว้ให้สวยๆนะครับขอทุกคนมีโชคมีชัยโชคดีร่ำรวยเงินทองด้วยนะครับ ใครไม่มีคู่ก็มีคู่ไวๆนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ